กับชีวิตช่วงนี้หน่อยสิเป็นไงบ้างไม่ค่อยได้เจอพอลล่าเลย
ชีวิตนะคะช่วงนี้ก็ดีค่ะช่วงนี้เที่ยวเยอะเป็นช่วง summer ก็เลยเอ่อก็ไปไปนู่นนี่นั่นเยอะไปสนุก
ยังบินไปกับกลับที่ไทยอยู่ไหมครับ หรือว่าตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้พ่ออยู่ที่นี่แต่ว่าเราก็เดินทางเยอะบางทีเดินทางกับเพื่อนเดินทางกับครอบครัว
อ่า
อ่า
แล้วกับน้องๆอะครับยังต้องมีการแบบไปต่างประเทศบ่อยขึ้นไหมครับ หรือว่า
อ
ใช้ชีวิตอืยู่นี่เป็นหลักเลย
ม ไปบ้างเพราะว่าไมลาเขาเรียนอยู่ที่เมืองนอกก็มีไปหาเขาบ้างค่ะ
อ่ะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้น
มี moment วันแม่ไหมปีนี้
moment วันนั้นแม่ก็อยู่เที่ยวกับลูกๆ
โอ้เป็นไงบ้างได้ใช้
จริงๆทุกคนก็เป็นวันแม่นะคะอยู่ด้วยกันทุกวัน
ก็คือ Mother's Day
ใช่ every day is Mother's Day ค่ะ
เออ
เออ
จริงๆแล้วทำไมชีวิตมันเป็นแบบว่าโฟกัสกับการ
เขาแสดงความ
ท่องเที่ยวมากกว่า
รู้สึกว่าการท่องเที่ยวการได้เห็นอะไรใหม่ๆเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งคือการใช้ชีวิตให้เต็มที่มาก
หลายคนอาจจะอิจฉาพอลล่าว่าทำไมไม่ต้องทำงานเลย
ทำค่ะแต่ว่า ตอนทำอยู่บางทีก็ไม่ได้ถ่ายรูปไงคะ
อืม
เก็บรูปไว้ตอนไปเที่ยว
เออแต่พอตอนนี้มีงานอะไรอยู่บ้างที่พอลล่ายังยังทำ
ตอนนี้พลก็ทำในอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี
อ่าฮะ
เดี๋ยวก็เห็นค่ะ
อ่าอ๋อแสดงว่ามีโปรเจกต์ซ่อนอยู่
ก็มีก็มีบ้างค่ะ
ทุกคนทุกคนคิดถึงละครพี่พอลล่า
เออใช่
ก็ ไม่ได้ say no นะคะก็รอดูว่าจะเป็นยังไงจะมีอะไรรอดูค่ะ
อ่า
มีมีมีคน contact มาบ้างไหม
ตอนนี้มีติดต่อมายังคะ
ก็มีบ้างแต่ว่าเหมือนบางทีมันก็ไม่ได้ลงตัวเรื่องวันหรือคิวหรืออะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็เปิดรับนะคะไม่ได้ปิด
ปีนี้ยัง ทันไหม
ทันไหม
มีไหม
โอ
ปีนี้มีโอกาสไหม้เออเผื่อได้ดูกันปีหน้า
ไม่รู้ค่ะ
มีบทบาทไหนที่แบบอยากจะแสดงเป็นพิเศษ
มีมาบ้างค่ะถ้าอันที่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้แบบว่า say yes มากก็คงแบบว่า ทุกอย่างค่ะรอดูก่อนรอดูก่อน
ช่วงนี้ทำอะไรเป็นหลักอะครับพี่พอลล่าสำหรับตัวเรา
อะไรนะคะ
ช่วงนี้พี่พอลล่าทำอะไรเป็นหลัก
ในฐานะอยู่ไทย
ตอนนี้ก็อยู่กับเด็กๆค่ะเพราะเพิ่งเอาเขามาแล้วเหมือนต้องเขาต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาแบบเออเล็กยังไม่เคยอยู่เมืองไทยเลยนี่ก็เป็นครั้งแรกแล้วเหมือนแบบปรับตัวคนโตด้วยเพราะเป็นการอยู่เมืองนอกคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
คือทุกอย่างมันสำหรับพวกเรามันเป็นสิ่งที่ใหม่ ใช่
คนเล็กปรับตัวที่ไทยได้บ้างหรือยัง
ก็ปรับตัวคือทุกคนก็มีเหมือนเอ่อวิธีปรับตัวไม่เหมือนกันแล้วเราก็เหมือนต้องแบบช่วยแต่ละคนในเหมือน แบบไม่เหมือนกันทางไม่เหมือนกัน
ปัญหาหลักๆอยู่ตรงไหนในเรื่องการปรับตัวเนี่ยภาษาเหรอฮะ
ยาก
ภาษาด้วยเหมือนคนเล็กเรื่องภาษาเพราะว่าคนเล็กถึงหน้าไทยที่สุดแต่ว่า
ภาษา
ความไทยได้น้อยที่สุดเพราะว่าเหมือนแบบพูดได้น้อยมากกังวลหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็พูดไทยได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีความกังวลของเขา คนกลางก็จะมีความกังวลเหมือนอยู่ในวัยแบบเก้าขวบสิบขวบเริ่มแบบสนใจอะไรรอบข้างมันจะมีแบบความกังวลอะไรเข้ามาในชีวิตมากมายไม่ได้ปรับตัวเร็วเท่าแบบคนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนโตนี้อย่างที่บอกก็คือไปอยู่เมืองนอกเป็นครั้งแรกของเขาคือการที่แบบไม่มีเราอยู่ใกล้ๆที่ช่วยเขาแก้ปัญหาทุกวัน บางทีแค่เรื่องเล็กๆเหมือนแบบปลอกหมอนต้องเปลี่ยนเองต้องทำยังไงคือเหมือนแบบ มันหลายอย่างอะ
เราตีคะแนนไลลาที่อยู่ต่างประเทศเป็นไงบ้างกับการใช้ชีวิตของเขา
รู้ไหมการที่เขาไปอยู่ของเขาเองรู้สึกว่ามันทำให้เขาโตมากเหมือนทุกครั้งที่เราเจอเขานะเหมือนสมมติว่าไม่เจอเขาสองเดือนแล้วเจอเขาแล้วจะแบบโหแบบคงจะพูดว่าเหมือนเขาโตมากเขาเหมือนมันเหมือนบังคับให้เขาต้องโต ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแล้วก็กังวลจากไกลๆแต่ก็รู้สึกว่าเออมัน เขาก็แสดงให้ดูว่าเขาทำได้
แม่ภูมิใจไหม
ใจค่ะ
แต่หลักๆแต่หลักๆในฐานะแม่กังวลเรื่องอะไรมากที่สุดแบบเวลาเขาอยู่ระยะไกล
<laughs>
รู้ไหมแบบบางทีเราก็แบบว่าผ้าเช็ดตัวแขวนด้วยนะเปลี่ยนด้วยนะเขาบอกแบบเหมือนแบบกินดีๆนะอย่ากินเป็นขนมแป้งฟันคือแบบอะไรนิดๆหน่อยๆแค่แบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตือนส่ง message ไปเตือนบางทีส่วนมากก็ไม่ตอบหรอก
เออ
แต่ว่าฉายแววเหมือนเรามากเลยเหมือนเป็นพี่สาวกับน้องสาวเลยจริง
ใช่ค่ะ เขาแบบว่าเอาจริงๆนะทุกครั้งที่เจอเขาเราแบบตกใจมากหรือเขาเราเห็นรูปเขาหรืออะไร คือเหมือน เขาจะโตเร็วมากเลยก็พริบตาแล้วแบบเฮ้ยแบบตัวเท่ากันแล้วขโมยของเราหยิบ
เห็นตัวเอง
ๆใช
กระเป๋าเราเราแบบหยุด
่ มีคนทัก
หยุดเอาไปไหน
มี มีคนทักลูกกิจบ้างไหมครับว่า
เออทักผิด
อะไรนะคะ
คิดว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
บ้างไหมนะ
เฮ้ย
เพราะว่า เขาเหมือนกันมากเมื่อกี้ผม
เมื่อกี้เจอ
เออ
อะไร
มา
ใช่
คอยเจออยู่แถวนี้ใช่ไหม
เออดูว่าพี่
เขาโตมาก
ใช่
เขาตัวแบบเหมือนเท่ากันเลยบางทีคนแบบว่านี่ไลลาเหรอหรือว่าเพื่อนเดินมาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตัวเท่ากันเลย
เออ เออกังวลเรื่องหนุ่มๆไหม
เขายังหนุ่มๆไหมก็ยังนะ ช่วยบอกด้วยนะ
อาจจะยัง
ยังไม่รู้ยังค่ะรู้สึกว่ายังค่ะก็เป็นเอ่อสิ่งที่กังวล
เออ เออ
ลบไปเลยหนึ่ง
อ๋อแสดงว่าไม่กังวลเลย
ตอนนี้นะ ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
แต่เรื่องเราล่ะครับตอน
แต่ของ
อะไรนะคะ
แต่เรื่องเราล่ะครับตอนนี้
เรื่องคุณแม่ล่ะคะ
เรื่องเราเหรอต้องกังวลด้วยเหรอ
ว้า
เออมันหวานมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับคุณล่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ แสแสดงว่าสดใส
ชีวิตดีค่ะมีความสุขค่ะ
เออ เขา
เห็นล่าล่าสุดเหมือนไปเที่ยวด้วยกันมาสวนสนุกที่ญี่ปุ่น
ใช่
เป็นการย้อนวัยเหรอครับหรือว่ายังไง
ชอบค่ะ ถูกต้องค่ะย้อนวัยค่ะ young at heart นะคะ
เออ
เออ
forever ด้วย
forever young ค่ะ
เออ
มันเป็นทริปอะไรยังไงครับ
เป็นไงเออความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงตอนจัดการที่แบบได้ไปสวนสนุกตอนวัยเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ชอบค่ะไปได้ตลอดเลยเป็นคนที่อย่างที่บอกเป็นคนที่ young at heart ชอบไปเล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่ามันมี moment หวานไหมที่ที่สวนสนุก
Always
โอ้ย
อ๋อ
หวานตลอดเวลา
why not why not
อ๋อ
ได้เล่นอยู่เล่นเล่นอยู่บ้างไหมฮะ
เล่นค่ะเล่นทั้งหมดเลยค่ะ
เออ
ใช่เล่นทุกอย่างค่ะ
ไม่มี เออมีอะไรที่แบบกลัวไหมที่ก็ถึงเวลาเล่น
มีค่ะก็ต้องขึ้นค่ะ
เออแล้วแล้วคุณเขาแล้วคุณเขากรี๊ดบ้างไหมคะ
คือการขึ้น ใครใครใครคุณชวนใครครับเวลาขึ้นก็เล่นที่บาดเสียวอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาก็เล่นด้วยค่ะเขาบอกมากกว่า
แสดงว่าทริปนี้เราเป็นคน request อยากไปเองเลย
อยากไปค่ะใช่ชอบค่ะ
แล้วมันเหมือนเป็นการได้ไปย้อนวันวานโดยไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่มันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนมันเป็นอะไรที่ชอบเหมือน เหมือน Nintendo Mario มันอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เราเด็กๆกันเนาะมันคืออะไรที่แบบเหมือนได้ไปอยู่บ้านเขาอะ
เออ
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 น่ารัก
คือเพื่อนๆรอเลยนะ
ไม่รอค่ะเพื่อนๆไม่ได้อยากไปค่ะ
อ๋อ
แต่มันเพื่อนไม่รอแต่เพื่อนๆแซวหนัก
เออเรื่อง
ใช
ไหมครับ
แซว่นะ
แซวค่
เออ
แต่ไม่ได้สนใจ ปล่อยไป
ไม่ค่ะปล่อยค่ะ
ว่าแต่เวลาพูดถึงพี่เต้พี่พอลล่าหน้าแดงดู
ดูสดใส
มีความสุข
สดใส
อ๋อ
แสดงว่าเขาเข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับเรามาก
ก็ครั้งนี้เรามีความสุข
เออ
แล้วกับลูก
ยังไงบ้างคะยังไง
ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก
เออ feel
แทบไม่ต้องมีอะไรต้องปรับกันเลยใช่ไหมพอลล่าพอถึง
ก็คนเรามันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆนะคะไม่มีวันต้องหยุดปรับถ้าหยุดปรับเมื่อไหร่ก็คือเหมือนเรา
อ๋อ
not trying anymore
เออ
อ่าเหมือน
มันเหมือน puppy love ไหมอ่ะ
เราเหมือนเรามารู้ใจกันอยู่แล้วแล้วพอมามาปรับอีกนิดนึงมันไม่ต้องปรับกันมากใช่ไหมคะ
มันก็ยังต้องมีปรับนะคะเพราะว่าผ่านไปนานเหมือนกัน
มันมันเหมือนช่วงที่เป็น puppy love ไหมเอาดี
ก็ก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะ ก็อาจจะไม่
ไม่มีความเลย
เชิง puppy love ขนาดนั้นหรอก Guys
เออ
โอเค next next next
อย่างกับอย่างกับเด็กๆก็เข้ากันได้ดีใช่ไหม
โอเคค่ะน่ารักค่ะ
ๆโอ้
ถามเรื่องนี้ที่ไรร้อนทุกทีเลยนะคะความรัก
ร้อนมากเลยอ่ะแสงแบบแสงแบบโอ้
ร้อนมากร้อนตลอด
ไฟมันแรง
เปิดแอร์หน่อยเปิดแอร์
วันวันนี้ยังมีมุกจีบกันอยู่ไหมครับ
ก็ก
เออ็ คิดนาน
เออ ดีไหมก็ you have to make an effort ค่ะ
เออ
ก็
เออ
ต้องเหมือนเติมน้ำต้นไม้เรื่อยๆค่ะ
เขาเริ่มชินหรือยังครับสำหรับตัวพี่เต้เองเพราะว่าเหมือนว่าช่วงนี้ก็จะแบบเป็นแบบถูกจับตามองอะไรอย่างเงี้ยกับความรักกับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
หรอ เขาคงชินแล้วล่ะเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยตามอะไรหรอก
อ๋อแต่เขาก็ไม่ได้อินหรือไม่ได้ห้ามอะไรเกี่ยวกับเรื่องการรับงานของตัวพี่พอลล่าเลยไหม
ไม่
หลายๆคนก็อยากเห็น moment ข่าวดีของพี่พอลล่าอีกค่ะ
ว้าว
Okay guys, next question.
อยากงานคู่จะมีไหมครับ
อะไรนะคะ
งานคู่กัน
ไอ้ตัวพี่เต้
โอ้
ยากเลยเหรอครับเพราะคนละสายเนาะ คนละสาย
เอาไปเลย
ถูกต้องค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ